สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์เครื่องบินสปอร์ตเตอร์จากวัดบังเอิญกันนะครับคุณผู้ชมลำนี้ตามที่ได้บอกไว้ครับว่าเราไล่เบากันนะครับ เพราะว่าเราจะพิสูจน์คำพูดของคนคนหนึ่งนะครับที่บอกว่า มอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี สวนลมได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตามลมได้ สองร้อย กว่านะครับ ในเมื่อหลักฐานไม่มีเราก็ต้องพิสูจน์กันเองนะครับ เมื่อเช้านะครับ ทักแชทไปบอกว่าผมจะใช้มอเตอร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เค วี นะครับ แต่เขาบอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เค วี มันไม่มี torque นะครับ ผมก็เลยต้องไปซื้อมอเตอร์มาใหม่อีกตัวหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้เป็นมอเตอร์ที่ซื้อมาใหม่เมื่อเช้าเลยนะครับ จากพินิจ rc เสียทุกอย่างนะครับ เพื่อจะพิสูจน์คำพูดแค่คำเดียวนะครับ ผมนี่กัดไม่ปล่อยจริงๆ คุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
นี่ครับกำลังจะ first flight นะฮะ เดี๋ยวจะ first flight โดยพี่เล้ง rc นะครับ สวัสดีครับพี่เล้งครับ มา ไปเลยนะฮะ ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับสปอร์เตอร์ rate เร็วไง ผมเน้น rate เร็วอย่างเดียวพี่ อันนี้มันเป็น Airfoil เอ็น เอ ซี เอ ไง โอเค นี่นะครับมอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับ เป็นไงพี่เล้งความเร็ว เหมือนที่อาจารย์เขาบอกไหม ถึงไหม มันไม่ถึงถูกไหมคุณผู้ชมเห็นยัง ผมถึงบอกไงฮะอย่าพูดซีซัวนะฮะคุณผู้ชม
จริง
ผมบอกแล้วคลิปนี้ผมด่าจริงๆคุณผู้ชมนะครับ พูดไม่คิดนะฮะ
นี่เร่งร้อยเต็มที่แล้วเนี่ย
นี่เร่งร้อยเต็มที่นะคุณผู้ชมดูนะครับ ยังไงผมฝากให้อาจารย์ส่งคลิปมาให้ดูหน่อยนะครับกับมอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี แล้วได้ความเร็วสองร้อยนะครับ นี่ฮะ ผมได้ความเร็วแค่นี้นะครับ ยังไงก็ไม่ถึงคุณผู้ชม นี่นะฮะ เห็นยังครับ ว่ามอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย มันทำไม่ได้เชื่อยังครับคุณผู้ชม อันนี้ผมใช้ Airfoil เอ็น เอ ซี เอ เบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะครับคุณผู้ชม ดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่า ร้อยหนึ่งยังไม่ถึงเลยคุณผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหม นี่ฮะ โอเคนะครับ สรุปว่าวิทยุไฟสกายผมไม่ได้ให้นะครับ ผมถือว่า ไม่มีหลักฐานนะครับแล้วก็ผมมาทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้นะครับ ธรรมดามากนะพี่เล้งเนาะใช่ไหม นี่ฮะ โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สรุปแล้วไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ตามนี้นะครับ รีโมทเราไม่ให้นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณพี่เล้งมากนะครับ ไฟนี้ครับ